ไปรักเสียกันสักอันเรามีมนต์มีเสน่ห์
ถ้ายังไม่ลองนะครับ
เอาเดินเดินเดิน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 อีเดินเดินเดินอีเดินอีเดิน อีเดินอีเดินเดินเดิน เจ้าจังไหนกับบอลหลุดจังไหนกับบอลหลุดจังไหนกับบอลหลุดเดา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  เรื่อยที่เจาะโดนไก่มาหลายคนแล้วก็ตามสามคำบอกทางอ่ะสามคำบอกห่างกันจังก็ทอได้ลองทีอย่าเพิ่งที่ รับไปหาแล อยากแลอยากคนอยากลองอยากลองเป็นสร้างสมเป็นแม่ห้างเป็นสาวตาคมเป็นหนึ่งในล้านเป็นกาตาสิ่งที่รักที่ผ่านมาบอกเป็นปัญหาใดๆเลยปัญหาบอกเป็นปัญหา
อายขึ้นต่อพ่อจ๋านะครับผม
โอสาวแม่ห้างปีละปีลีกีลีเกอาสวะตานานี่คือสิ่งที่พี่ต้องการเพราะเฮ้ยที่เจาะที่เจาะที่เจาะเจาะเจาะเฮ้ยที่เจาะเฮ้ยที่เจาะที่เจาะเจาะเจาะ เอาแล้วแอวแอวยังดีเห็นจังสีกันแทบมาเสียใจตาหนุ่มไวยทองจะยังขนองอยู่นะรอยโยถามหาแต่ยังลันลาบอก ร้องเพลงคู่ยังสวย สาวได้ใจมาดวนไม่สักหน่อยงอกแต่ผมอารมณ์ก็ยังบางรอยความหล่อเลือดน้อยแต่ยังปล่อยสบาย ให้เอินอายเอินอายให้มีอะให้เอินพี่จะแจกไอโฟนรุ่นใหม่ได้ยินลมลมมันเลยแล้วผมแทงใจเรียกตัวเองมือไรสิไอแค่ไข่มือเคยที่เจาะโดนไก่มาหลายคนแล้วก็ตามสร้างคำว่าพังอยากสร้างคำว่าหาแต่ก็พอได้ลองเพียงพวกชี เอาไม่ห่างซะแล้วยายแรมยายแรมครับอาจารย์ ยายแรม สบายเกินไปแล้วนะเราอ่ะ เอาผู้ยิ่งขึ้นเปี้ยนขึ้นเปี้ยนก็ร้องสักหน่อยครับจะมาฟังดอกอายสักุณาพรครับผมตอนนี้ฟังดอกคู่หัวกันสักก่อน
สวัสดีค่ะน้องโอนอัวค่ะ
อาอาย แต่น้อยจะฟังอาอายตอนนี้ฟังโอนหัวก่อน เสือเสือ
เรื่องนั้นตอนสาวๆ ผิวขาวมาคงสงใจ ทั้งจะคำเบาตอนย้อนไปอายุแค่ไหนแต่ว่าจะคอย ตกลำบากก็เพียงไทย รางวัลไปอยู่คน มายังรัก ยังโส พี่ก็ออกมาที่แห่งนั้น ชีวิตเยแลมนานา ต้องพึ่งพาเสียงเพลงน้อมนำแต่เราความช้ำยังจำแต่สู้ทนทำเก็บงำมาหลายปี ตาย ทำเพลงให้ คนตายอาศัยเจ้าพอดีสายที่พอที่ได้ โอ้
รอแล้ว เอาขออนุญาตครับ อันขออนุญาตเอารถไปกลับขึ้นมากก็นะครับเวทีมันอยู่ฟังพี่ มันเปิดเพราะอะไร
มันอวย
มันต้องเอารถไปอวยก่อนพี่น้องหลีกทางได้นะครับเด้อให้รถอวยก่อนครับ นะ ขออนุญาตจับรถจะเข้าหนึ่งครับยืนท้ายดีได้จะไปใส่เด้อ อวยรถแป๊บหนึ่งครับ ขันบ่อยอวยเมียบาทที่จากนี่ไม่เห็นหน้ากันดิ
เศร้าเราบอก เศร้าอะไรเราติ
แป๊บหนึ่งครับขออนุญาตครับขออนุญาตพี่น้องนะครับชาวบ้านดอนไผ่นะครับอำเภอโพธิ์ตากจังหวัดหนองคายนะครับทุกผู้ทุกคนครับ
เออ อีห่าหนาเนี่ย แต่ว่าตัวกูรอกูประกาศซื้อบ้านเพิ่นผิดเพิ่นสิบ่จ่ายเงิน
บ้านไหน
หนูตอนพรุ่งนี้มีรถแห่ที่บ้านผือเหรอบ้างสิ
บ้านเผือกกูว่ามันที่29บักปอบ
มึงว่ามือนี่ยี่เป็ด มึงบอกว่ามือนี้อยู่บ้านผือกูก็ยังมาเอาประกาศจะได้พี่น้องแค่ว่าเดี๋ยวบังหนาจะได้
กูกะว่าอยู่โพธิ์ตากหนองคายกูไม่ได้ว่าอยู่บ้านผือกูว่าวันที่ 29 โอ้ยน้อง
โอ้ยน้อง เสี ยวนาล้านหัวกูไปใส่มาก่อน ไม่อยากอายพี่อยากอาย สวัสดีครับพี่น้องชาวบ้านผืออุดรคุณเอาไปว่า
ได้ยินอยู่กูกะตามองบนอยู่ ไม่มีวันจังไหน
จะเป็นเกาะกระเดยดอกเนาะพี่น้องครับช่วยได้ครบรอบแน่นอน
ขอเสียงพี่น้องพ่อตากได้เร็ว ฟ้าเทิมบัตรพี่น้อง อำเภอดีบ้านปัวเก้าใช่ไหม
โอ้ย
มันจะเป็นไม่ใหญ่เลยกูมองกูเก่ง
บอกไม่กระว่าไม่แต่มันเก่าแล้วพูดถึงว่าเราสู่ฟังซื่อ
พี่น้องเอ้ยจะเป็นกันให้การซับบอลลูกอะไร
ๆไม่ยังอ่ะ
อันนั้นมีลูกได้ก็เสียเป็นข้อกันนี้เดี๋ยวนี้
ศูนย์ตำรวจบ้านนี่คือรอเถอะ
โอ้
ว้าว
ย
มันฉันลงมาตำรวจบ้านนี่เลยพี่สู
โอ้ยเนาะ
โอ้
ไปสิไปหอดงานนครพนมบ่ได้เบื่อ ขอบคุณเจ้าภาพครับหิ้วใจแห้งเลยครับวันนี้ขอบคุณมากๆเลยนะครับอบอุ่น
ป้าหงมาหลายโตแท้
ยังไปหิ้วใจนะ
อุ้ยยิ้วใจ
ขอบคุณพี่น้องเลยโอ้ยเนาะ
อาจารย์แป๊บก็คือบังกัน
โอ้ยขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้องเด้อนะครับ
อาจารย์แป๊บทำไมไม่หันตูดให้แดด
โอ้ยอันตูดไปแดดจะไหนเดี๋ยวนี้ หมายถึงตูดหยัง
ฮะ
ตูดหยัง
ตูดคนสิ
ตูดรถ เอานาไม่พี่น้องเมื่อกันนะพี่น้องคิดหอดคิดถึงนี่
โอ้ยเอาอันนี้ปิดก่อนอาจารย์แป๊บ เอาผ้าใบปิดก่อน เอาผ้าใบปิดก่อนเออสิรักปิดนะ
โอ้ย
เธอมาลองเพลงในห้างฉันเบิ่งเลยบอกว่าเธอไปลองเดาแกเราแอนนี่ผู้เดียว ฉันไม่เห็นนะ ไม่เชื่อใจฉันเลย
ขอเสียงคนบ่ทันเมาเลยครับ
เอาติดผ้าใบแล้วเอาถ้าเขากลับขึ้นเมื่อตะวันติดผ้าใบเรียบร้อยแล้ว ทาเข้าเดียวคุย แป๊บเดียวแม่
เส้นล่ะ
นี่ดิ
ไม่
ว่าไง
ถ้ากินนั่นได้เป็นงาน
เออ
กินตั้งแต่ของเสียกระได คุณตั้งแต่ส่งสีบานเย็น
ส่งแล้วขึ้นแม่เลย
มีผัวไหม พอมีติโสดติโอ้แต่พ่อเจ้าโสดแล้วมั้ง
มา
ฮะ
เอาสายไฟสายไฟสายไฟเดี๋ยวเด้อ
ห่วยห่วยห่วยแต่วันนี้เงินใจเพื่อนเรียกกัน
ไฟดับเบิดบ้านดิ รุ่นนี้ผมมีผัวว่าตันเบิดละกี่แม่
โสดป่ะแม่
มันยังไง
อย่าไปเต้นตากแดดเลยเด้อแม่เด้อ
เออโอ้โห
ครับ
จะพาไปห้องยังบุกกับห้องน้ำเนาะ
ดูแลสุขภาพเจ้าของเลยเด้อแม่
อันผู้ยกสายไฟไปใส่เนาะมายกเด้อ มายกสายไฟให้หนูนะค่ะ
แม่
เหรอ
เนี่ยบ้านหนึ่งสิมีผู้หนึ่งดอก
เอียงก่อน
เออ
หนูมานะ
ที่จะ เล่าเนี่ยล่ะ
โอ้ย
เป็นนักมวนก็ม้วนนะ
สายไฟหนูนะคะ
เออ
เนียน
หนูรุ่นไหนก่อน
เมากับเมาลืมบ้านลืมเงี้ยเขาได้
เออนั่นแหละ
มายงสายไฟให้หนูนะมานะ
ภาษาเสียเจ้านี่ขอเห็นแต่รถแห้งเหรียญผมนี่
หนูยังมาเข้าเลย
พูดมันเขาบอกน้ำอาหารนานี้
ยกสายไฟให้แม่รถติดถอยรถติดถอย
ไม่มีตังค์ซื้อ อีฟมึงกับแบงค์เราจะขวดได้เป็นยังตอนนี้ไหม
ยกสายไฟนะครับเด้อรถสิถอยเด้อ
สวัสดีแม่ๆทุกท่านเลยนะครับ
ไปใช้ละไม่สาวไปใช้ละ ไม่สาวใต้สายไฟไปใส่
นากะสิเป็นส้มๆเก่าๆในเด้อพี่น้องเด้อ
คือผู้รอแทบมาขอหอมแก้มจากปากแม่ของกุยบ่แม่
ท่านได้นอนอยู่ครับผม แล้วงานเมื่อคืนกะ บินตรงมา
ผู้บ่าวเกาหลี ผู้บ่าวเกาหลีมาจากเกาหลีซื้อมากุยจนเงิน
งานเลยครับ
ไปใส่ละมาดิ อาจารย์อาจารย์แป๊บห้อง มือมิก และคนขับรถคนเดียวกันนะครับ
เอาอาจารย์สี่ละเหตุจังใดก็เฮ็ดได้อาจารย์เด้อผมนอนขาเด้อบัด
นี่ไม่สาวมาแล้ว มือมิกและคนขับรถคนเดียวกันครับโสดก็โสดลูกสอง รับสมัครเนี่ยคนที่สาม
ดูใส่ ไอ้บ่ได้ให้หนูไหม
แบบไหนวะ อ่ะถอยไปดิถอย เอาแล้วคือว่าอวย เจ้าคือถอยมาทางเก่าไปเย็นแป๊บ มันสิได้เล่นง่ายป่ะนี่